นี่
ได้เมื่อกี้กูมาแลคคูนก็ส่งมาแลคคูนอะ แลคคูนเดิมไปปีกตะวันออก
เฮ้ย มันปิดฝั่งนี้ว่ะ
อืม
ตะวันตกคือฝั่งไหนวะเบนซ์กูจำไม่เคยได้เลย
ใช่ ตก กูก็จำโอ้เจอ Wesker เมื่อกี้ก็เจอ Wesker เหมือนกัน ปั่นตรงกลางไปขยะ
ตาบอดตาบอด
อยู่ตรงไหนกันไป
กูอยู่ฝั่ง
ไอ้เหี้ยตามกูมาแล้วไป
ที่จะขึ้นไปหาฮอ
กูวิ่งเองไป
ได้ นี่ เราไปดู จะกินอะไร
โอ้โห
น่าเกลียด
ไม่ทัน
นี่ แล้วของเธอมาชาร์จแบตดิ
ไม่เปิดสวิตช์ให้เขาอะ
โทษทีจ้ะ ขึ้นเสายังเป็นมองไม่เห็นเลย
ยัง ใจเย็นไป
อ๋อยังไม่ล้มนะใจเย็นใจเย็น
ยังไม่ลบ ยัง
You're merely postponing the inevitable.
เฮ้ยไลท์บอลเหรอ
เอาแล้ว
เปไม้ยับนะไปกูบอกก่อนรีบปั่น
ไปเลยไปเลยไม่ล้มเป็นพอ คุณได้หนึ่งเครื่องเต็มๆอ่ะ คนแบบคนเดียวอ่ะ
ห้างเครื่องได้ปะ
เฮ้ยใจเย็น
เดี๋ยวใจเย็น ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยยังก่อนเพื่อนเหี้ยมันเร็วไปเพื่อนมันเร็วไปที่เราจะ โอ้ยกูหนืดละกูหนืดละ กูบอกจริงว่ากูหนืดละ
บางให้ไหม
ไม่ได้ไปติดสถานะเราไป
ล้มร้อง ชั้นล่างอ่ะเว้น
ชั้นล่างชั้นล่าง
แต่มีไลท์บอลนะ
มีไลท์บอลชัวร์เมื่อกี้จี้ไปแล้วแม่งไม่บอดเลย ตัวที่กูเจอเมื่อกี้ผมวะ เพื่อมาช่วยไปปั่นไปได้เลย
น่าจะกลับมา เอ้ย ตีมือเลย โดนดึงหลังวะ
<laughs> ไป
กูไม่เห็นว่ามันวิ่งมา
ทำไมทำงั้นออกไป
กูปั่นเพลินๆอยู่ไอ้ห่าแม่งวิ่งมาดึงหลัง
แต่ไม้ยังเหลือเยอะนะกูไม่ได้ใช้หมด อ๋อหมดกำลัง
เดินมาดึงแล้ว ไอ้เหี้ยห้องนั้นแม่งโดนดึงหลังได้ไง
อะนะกูจุด
ห้องก็
โทเทมให้ไป ไม่ต้องกลัวนะ
นี่ไง หิวแล้ว เนี่ยห้องเนี้ยแม่งวิ่งมาดึงหลังเลย
อยู่ใกล้กูจังเลยวะ ขอกูฮิวเสร็จก่อน นี่มาเปิดตู้เช็คดีกว่าไป
มี perk มองเห็นเปล่า
นี่ผมไปละ ปั่นอยู่ตรงไหนกันนะ
ใกล้ๆตรงกลางชั้นบน
อยู่ไหนวะ โอเคไปหาพวกมึงแล้วนะ ชั้นสองนะชั้นสองนะระวังนะไปเห็นปะ อ๋อไม่ได้ตามมึง
เออ
ตามมึงไปแล้วเฮีย
อยู่กู
โอเคเดี๋ยวกูปั่นตรงสวนให้เว้ย อ้าวเฮียตรงสวนปั่นแล้วบอกอ้าวตรงสวนไม่มี
หลมว่ะ
เชื่อแล้ว
วิ่งไม่ได้เลยวะ
เดี๋ยวก็ไป
<laughs> วิ่งห้องสมุดอะวิ่งกูวิ่งไม่ได้เลยเมื่อกี้ โดนอย่างไวอะ
มันห้อง
เบนซ์ข้างๆห้องสมุดที่เชื่อมมาที่เป็นห้องลงมาชั้นโถงตรงกลางมีเครื่องหนึ่ง
อ๋อโอเคเห็นอยู่แป๊บนึงครับแป๊บนึง มันอยู่แถวมึงเหรอวะ
กูต้องไปแอบแล้ววะ
มัน2 ขีดแล้วนี่หว่าเฮีย
กลับมาแน่ กลับมาแน่
เอาไปเชี่ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวอยู่ไหนเดี๋ยวคุณไปรับก่อน เห็นแล้วเห็นแล้วไปเห็นแล้ว
มันไปเอามึงแทนแล้ว
เออ
กูแอบอยู่ในตู้มันไม่เห็น
ดีแล้วไปดีแล้วไป มันไม่เอากูนะไป มันยังหามึงก่อนอยู่นะเดี๋ยวกูคิวแล้วก่อน
กูฉีกมาละ
เออดีดีดีไป มันอยู่แถวกูอยู่เลยนี่เสียงอยู่ แถวฝั่งนู้นเอาเพื่อนละ ข้างล่างเหมือนมีเพื่อนปั่นอยู่ ชิบหายแม่งไล่กูแล้วคราวนี้ ไปไปอยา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 
กูจะเปิดประตูนี้ซะหน่อยสงสัยต้องหนีละ
เออ
กูมาเปิดฝั่งตะวันออกนะ ไม่รู้ที่ฝั่งหาอะไรว่าหน้าสอนอ
แลกกันไป
Just accept your fate.
เบนหน้าสอนอเพื่อนอยู่กันสามคน
โอเควิ่งไปอยู่ไปมารับหน่อย
มา ถึงปะ
วิ่งมาอยู่
ได้ได้ได้
เอ้ยเปิดเลยอีเหี้ยเปิดเปิดเปิดอุ้ยล้มอีเหี้ยนอน
I expected more from
อยู่เต็มยังเบน
หิวอยู่หิวเพื่อนหิวเพื่อนหิวมันไล่เพื่อนคนหนึ่งไปมาเลยมาเลยมาเลย ชิบหายแล้วใส่เพื่อนคนนั้นต้องสังเวยแล้ววะ
เพื่อนล้มตรงไหนอะมองไม่เห็นเลย
นะนั่นนะตรงนั้นนะ
โอ้โหอยู่ฝั่งนี้ ให้ฮิวไหมหรือให้ไปดึงเพื่อนก่อน
ไปดึงเพื่อนก่อนไป
ฮิวก่อนดีกว่า
เอามาเดี๋ยวไปมา
เพื่อนล้มไม้ในบ้าน แสดงว่าโดนไล่อยู่ ช่วยแล้ว
อ๋อช่วยแล้ว
เบนไปบังหน้าสอนอ
แป๊บนึงขอฉีดสเปรย์ก่อนไปเฮีย
ได้ได้ได้
ฉีด
เพื่อนล้มว่ะ
มีไฟฉายไป
ไฟฉายใช้ไม่ได้เนี่ย
อ๋อเออวันไรบอล ช้อนเลยแล้วกันไอ้เหี้ย
มึงโดนตีฟรีนะเบน
เออเหี้ย
ไม่คุ้มเลย
กูไม่น่าเลยว่ะ
รับกูหน่อย
ไอ้เหี้ยเจ็บกันหมดอะไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อนฮิวอยู่เพื่อนฮิวอยู่ ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงต้องไปแล้วเพื่อนไอ้สัตว์
รับเลยดิไม่เออไม่ได้แล้วล่ะอันเนี้ย
ไม่ได้ ไม่ได้ไปไอ้เหี้ยไม่ได้
เลยเลยไปเลยไปเลยไปเลย กูตายแล้วเฟสสุดท้าย
เฮ้ย เดวิดคิงมันไม่เจ็บนี่หว่าทำไมไม่ไปรับวะ
แต่มันไม่เจ็บเหรอนึกว่าเจ็บกันหมด
เออกูต้องมันเจ็บ มันไม่เจ็บนี่หว่า กูไปละ เฮ้ยเดวิดคิง ทำไมนายทำงั้นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันวะ
กูกับเม็กเจ็บไหมเม็กก็เจ็บแน่ๆกูก็เจ็บไหม กูนึกว่ามันเจ็บ เฮียไม่ได้เจ็บ
เนี่ยอาจจะไม่รู้